สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาลก็จะพาทุกคนมารู้จักกับร้าน Doppel Click กันมากขึ้นนะคะ เป็นร้านออนไลน์เล็กๆของตาลเอง วันนี้ตาลก็จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำงานของตาลเองนะคะ บอกก่อนเลยว่าตาลไม่ได้จ้างหรือว่าไม่ได้มีผู้ช่วยอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าตาลเริ่มต้นจากการลองลงมือทำเองทุกอย่างก่อนเลยนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ คือตาลจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งก็คือไอ้เล่มเนี้ยแหละที่ตาลเอาไว้วาดแล้วก็เขียนสิ่งที่อยู่ในหัวตาลนะคะ ให้ออกมาเป็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะ วันนี้ก็จะทำเป็นกระเป๋ากับเสื้อครอปน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะลองร่างๆว่าอยากได้ทรงประมาณไหนอะไรเงี้ย เราอาจจะวาดไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะ หลังจากที่วาดเสร็จนะคะ ตาลก็จะเอาสีชอล์กที่ใกล้เคียงกับสีที่อยากทำมาลองระบายดูหลายๆแบบเลยนะ ว่าแบบไหนมันจะเข้ากันมากกว่า แล้วก็ลองเอามาเทียบๆกันดูนะคะ อันนี้ตาลก็จะ mark ไว้สำหรับอันที่ตาลรู้สึกว่าอยากลองเอามาทำเป็นสินค้าจริงนะคะ แต่จริงๆคือแอบยังไม่ถูกใจสีฟ้ากับสีม่วงเท่าไหร่นะ ต้องลองเทียบกับไหมจริงดู อันนี้ก็เขียนกำกับไว้แล้วเดี๋ยวไปสั่งไหมกันค่ะ ไหมที่ตาลสั่งมานะคะ ก็จะส่งตรงมาจากต่างประเทศเลยนะคะ คือตาลอยากได้ texture ที่มีความนุ่มๆ ฟูๆ น่าหยิบ น่าจับอะไรเงี้ยนะ ก็เลยเลือกเป็นไหมชนิดนี้นะคะ แล้วก็ดูไม่ซ้ำใครดีด้วย ส่วนสีขาวคือแอบแกะมาลองถักกระเป๋าไว้เมื่อคืนนะคะ แต่สรุปคือต้องรื้อออกสภาพนี้ เพราะว่าใหญ่เกินนะคะ ช่วงที่ลองทำอะไรใหม่ๆ ก็จะต้องถักไปรื้อไปนะคะ เป็นเรื่องปกติมาก มาถึงขั้นตอนการทำกระเป๋าของเรานะคะ ตาลก็จะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาไว้อยู่บนโต๊ะเลยนะ ก็จะมีพวกไหมพรม เข็มโครเชต์ marker เข็มเย็บไหม กรรไกร แล้วก็จะมีตัวสายวัดด้วยนะคะ ตาลจะทำเป็นกระเป๋าทรงแบบกลมๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะ สามารถ match กับเสื้อผ้าได้หลายๆลุคไปเลย เวลาถือกระเป๋าแล้วอยากให้มันแบบเสริมกับการแต่งตัวให้มันดูปังขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของตาลเลยนะที่ลองมาถักไหมเส้นใหญ่แบบนี้นะ ก็ทำให้รู้สึกเลยว่าปวดข้อมือมาก เพราะว่าเราต้องใช้แรงในการถักมากกว่าไหมเส้นเล็กหรือว่าเส้นปกตินะคะ คือตาลถักแบบไม่มี pattern เลยนะทุกคน ถักจากพื้นฐานโครเชต์ที่ตาลดูคลิปวิดีโอแล้วก็ฝึกถักตามมาตลอดนะคะ ก็มาจดเอาเองทีหลังว่าขนาดที่เราอยากได้อะมันต้องถักไปกี่ครั้งอะไรเงี้ย ก็จดตามความเข้าใจของตาลเองเลย เพราะว่าจริงๆแล้วตาลก็อ่าน pattern หรือว่าเขียน pattern โครเชต์ไม่เป็นเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่าสมัยนี้ตาลว่าเราสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นจากพวกคลิปวิดีโอต่างๆ ก็ทำให้เรามีพื้นฐานได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าตาลก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆหน้าตากระเป๋าออกมามันก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นทรงถังป้าแบบเนี้ย นุ่มๆฟูๆประมาณนี้นะคะ มาถึง part ของการทำเสื้อนะ ตาลก็จะวัดขนาดสัดส่วนต่างๆที่เราต้องการนะคะ อันนี้ตาลก็จะวัดเป็นขนาดของตัวเองไปก่อนนะ แต่ถ้ามีลูกค้าสั่งอะไรเงี้ย เราก็สามารถ custom size ได้อยู่นะตาลก็จะถักเสื้อไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีสลับกับการวัดขนาดส่วนต่างๆไปด้วย จริงๆแล้วคือไซส์ที่ตาลกำลังทำอยู่อ่ะ มันพอดีกับตัวตาลนะ แต่ว่าคนที่ตัวเล็กกว่าอะไรเงี้ย ก็ยังสามารถใส่ได้อยู่เหมือนกัน เวลาที่ตาลได้ถักโครเชต์ก็จะรู้สึกว่าเวลามันแบบผ่านไปไวมากๆเลยนะ เพราะว่าเหมือนเรากำลังได้โฟกัสแล้วก็มีสมาธิมากๆกับสิ่งที่เรากำลังตั้งใจทำอยู่จริงๆนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าชอบการถักโครเชต์มากจนเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คือตาลก็จะมาเพิ่ม detail เล็กๆให้เสื้อนะ ก็กลัวว่าเสื้อมันจะดูทึบเกินไป เราก็เลยถักเป็นแบบมีรูๆบ้างอะไรบ้างตอนนี้เราก็ถักช่วงตัวนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เหลือแต่ช่วงแขนอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือสภาพการทำงานจริง เราก็จะมาแวะดื่มน้ำกินขนมกันไปสักพักหนึ่ง สภาพก็คือไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะ แล้วก็จะมาถักแขนกันต่อนะ จริงๆแล้วอะตัวเนี้ยมันใช้เวลาไว เพราะว่าตาลลองถักสีชมพูไปแล้วตัวหนึ่งนะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไวกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือสีชมพูกับสีม่วงนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปถ่ายแบบกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศการถ่ายจะเป็นยังไง
เล่นได้ไหมอ่ะอันเนี้ยมันไม่กัดใช่ปะ
ตัวนี้เล่นได้เลย
อุ้ยแต่ว่าชอบกางเกงตัวนี้มากเลยอ่ะ
แต่พี่อยากให้ขามันใหญ่กว่านี้เว้ยกางเกงตัวนี้แบบเหมือนใส่แล้วมันแบบ มันไม่ได้เดฟหรอกแต่มันก็แบบมันควรจะขาใหญ่กว่านี้
อ่าอันนี้ก็สีม่วงแล้วกันหรือว่าสีชมพูดีวะ
งั้นเดี๋ยวเรามาใส่กางเกง
ที่เราเลือกพี่ตองมาเป็นนางแบบให้วันนี้นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่ตองเขาจะมีความเท่แล้วก็มีความน่ารักแบบธรรมชาติอยู่ในตัวเองนะ ซึ่งเราอยากทำให้รู้สึกว่าของของร้านเราสามารถ present ออกมาได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้น